เย้ สวัสดีวันที่229นะ ถึงแม้เสียงกูจะยังแย่แต่ว่า อาการมันดีขึ้นเยอะมากเลย โดยอาการโดยรวมอะนะ มันจะมีแบบ ยังมีน้ำมูกอยู่ เจ็บคอน้อยลงแล้ว แล้วก็ไม่เพลีย ไม่เป็นไข้แล้ว แต่ว่าเมื่อคืนหนักเลย เมื่อคืนคือตอนตี 3เนี่ย แม่งนอนไม่ได้เลยอะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบเช็ดตัวเองเว้ย คืออาบน้ำมันไม่ช่วย เคยลองแล้ว ก็เลยเอาผ้าเช็ดตัวเอง อันนั้นมันดีวืบดีวืบ แล้วตี 4ก็เป็นอีก ตี 5ก็เป็นอีก 6 โมงก็เป็นอีก กูตื่นทุกชั่วโมงอะ จนได้นอนตอน 6 โมงถึง 10 โมงกว่าก็ดีขึ้น แล้วก็ตื่นมาก็เล่นเบสชิวๆ เหนื่อย มันสภาพมันเหนื่อยกว่าปกติเยอะมาก แต่เดี๋ยว ก็นะ เดี๋ยวอาจจะเล่นเบสชิวๆไปก่อน แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไร ยังคิดไม่ออก อยากแตะงานนิดหน่อย วันนี้วันอาทิตย์ เพราะว่า วันศุกร์มันป่วยไปไง ก็นั่นแหละ โอเค เริ่มวันได้ดีขึ้น เฮ้ยพวกมึง โอเค ตอนนี้อาการกูกลับมาประมาณ 50% แล้ว ดีเกินครึ่งกว่าแล้ว ใช้ได้ ใช้ได้ เสียงก็อย่างที่เห็น กูรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นนะ เหมือนตัวไอ้ที่เจ็บคออะไรก็น้อยลง ส่วนที่เป็นไข้ก็เนี่ย อย่างที่เห็นนี่ กูเอาผ้ามาเช็ดตัว ก็ ถ้าตัวร้อนก็เช็ดตัว แล้วมันก็ดีขึ้น ดีขึ้นแบบดีวืบเลย อย่างชัดเจน แล้วกูก็ดื้อไม่ไปหาหมอสักที ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่หรอก เมื่อวานตัดสินใจไปแล้วแม่งก็ไม่ไหวว่ะ ถ้าให้เฟิร์นมาช่วยดูแลกันตั้งแต่เมื่อวันสองวันที่แล้วกูคงหายไปแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็ดีขึ้นมาแล้ว แล้วก็สั่งของเซเว่นไป เดี๋ยวลงไปซื้อของเซเว่นกิน วันนี้ซ้อมเพลงไปเพลงหนึ่งเพลง ก่อนของ Modern Dog เพราะว่าน้าอมรเขาอยากเล่น หรือจริงๆกูเข้าใจอมรผิดว่ะ เรื่องนี้มันต้องมานั่งคุยกัน ว่า จริงๆแล้วอมรอ่ะไม่อยากเล่นเพลงหยุดเพราะขี้เกียจแกะ แล้วอยากจะตีง่ายๆที่เพลงก่อน อย่างนั้นหรือเปล่าวะ แล้วกลายเป็นว่ากูเป็น6เพลงก็มันก็แกะเยอะเกิน อย่างนั้นเปล่า หรือไม่ใช่ หรือมอนอยากเล่น6เพลง ไม่ได้ถามช่างแม่งเลย แต่ว่าก็โอเคแล้วแหละ ก็แกะไปก่อนเรียบร้อยเล่นได้ จริงๆก็ไม่มีอะไร แต่มีเพลงยากก็ ไอ้เนี่ยเพลงไอ้ม้ายากอะ ดรอปอีก โอ้ เฮ้ย มาอีกแล้วรถไฟ อ่ะ กูลงไปเอาข้าวกินก่อน โอเค สั่งของเซเว่นไป <sighs> ดีใจที่ดีขึ้น โอ้ย เหนื่อยไอ้เหี้ย กูแค่นั่งเล่นเบสเองนะไปนั่งเล่นเบสเองเหนื่อยเลย เฮ้ย เอ้ย รัน5เพลงโอ้ยเหนื่อยเอา6เพลงดิ โอ้ ทำไมกูเหนื่อยง่ายขนาดนี้ไม่ชอบ พรุ่งนี้กูควรลาดีป่าวะกูยังไม่ไหวหรือเปล่าวะ แต่ว่าไอ้ตัวงานที่ควรทำเสร็จวันศุกร์มันยังไม่เสร็จอะดิ จะลาวันนี้ดีไหม อยากดูคืนนี้ว่ากูจะหลับไหมแบบหลับสบายไหมแบบ คือถ้ามันตื่นแบบเมื่อคืนเนี่ย ที่แบบมีไข้ตอนกลางคืนอะไอ้เชี่ยแม่งไม่ไหววะแม่งไม่ไหววะ ใช่ ประมาณนั้น เมื่อกี้ก็ไปกินข้าวนะที่ซื้อมาจากเซเว่นแล้วก็เล่นเบส ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็เนี่ยมานั่งคุยกับพวกมึงเนี่ยแหละ มึงได้ยินเสียงกูชัดป่าวเนี่ย แต่เสียงดูรู้นะว่าเป็นหวัดใช่ป่ะ <sighs> เมื่อไหร่จะหายวะอยากหายแล้ว ก็จะใกล้แล้วแหละรู้สึกตัวได้ โอเค เดี๋ยวไปนอนพักเปื่อยๆกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้แม่งเป็นอีกวันหนึ่งที่กูไม่รู้กูจะถ่ายอะไรให้พวกมึงดูนะเพราะว่า วันนี้กูป่วย อีกวันเป็นวันที่3ซึ่ง คิดแล้วพรุ่งนี้น่าจะลาว่ะ ไม่ไหววะขอพักก่อน แล้วก็ save เลยเพราะว่ายังไงคืนนี้ก็ ถ้านอนหลับหรือนอนไม่หลับหรือไข้ขึ้นไม่ขึ้นยังไงก็อย่างน้อยก็ save ตัวเองไว้ก่อนพวกมึงก็ดูแลตัวเองด้วยนะรักษาสุขภาพด้วย กูไม่รู้จะพามึงดูอะไรกู low energy มากๆเลย แต่ว่าตั้งแต่ทำ vlog มาก็อย่างที่มึงเห็นอะกูไม่ได้ป่วยเลยไม่ใช่แค่ตั้งแต่ทำ vlog ด้วยตั้งแต่กูย้ายกลับเข้ามาทำงานที่กรุงเทพก็ 2-3 ปีได้แล้วมั้ง กูไม่ป่วยเลย แปลกที่สุด ปกติกูเป็นคนที่ป่วยบ่อยนะ ตอนที่อยู่ที่ ชลบุรีอะกูแบบ ปีหนึ่งก็ต้องมีครั้งสองครั้งอากาศเปลี่ยนกูก็ป่วยแหละ แต่พอมาอยู่ที่นี่ก็ ไม่ค่อยป่วย คือ มันก็ดีแหละที่ มันไม่ค่อยป่วยแต่พอป่วยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยโอ้กูก็ไม่ชอบเท่าไหร่ เหมือนไม่คุ้นเคยแต่พอเป็นอันนู้นมันคุ้นๆกันอยู่ <laughs> ไอ้เหี้ยใครจะอยากป่วยอะเนาะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐการไม่มีลาภก็ ไม่มุกนะกูเหนื่อย เหี้ยอะไรครับเนี่ย ไปยังไงพวกมึงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะอย่าป่วยกับกูแล้วก็ นอนหลับพักผ่อนกินอาหารให้ครบ5หมู่นะออกกำลังกายบ้างนะ ดื่มน้ำ ให้พอเพียงพอต่อวันแล้วก็อย่าเยอะเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวเป็นโรคไตอย่างที่เคยบอก กูมาเป็นหมออะไรเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ย ไปยังไงเจอกันพรุ่งนี้ กูน่าจะดีขึ้นละ พวกมึงก็ ขอให้เป็นวันที่ดีขึ้นของทุกๆคนเหมือนกัน